นี่คือวันที่สองธันวาสามวันก่อน qualify
ครับ
ซึ่ง ปีนี้เราพร้อมไหมเราก็พร้อมอยู่นะเราก็ทำมา เราทำมานานมากแล้วล่ะ แต่ว่าเราขยับตลอดเพราะว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
จะเห็นว่าปีนี้มีรถแรงเยอะแยะเลย ถ้าไม่ขยับโดนแน่
ครับ
นะครับจากเดิมที่คิดว่าสบายๆก็ไม่สบายแล้ว ก็เปลี่ยนเยอะมากเข้ามาดูที่รถดีกว่า ตอนนี้ก็คือทำอยู่ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งของวันที่สองเปิดซ้อม วันแรกของอาทิตย์นี้แต่ไม่ได้ไป <laughs> คิดว่าพรุ่งนี้จะได้ไป จะเห็นว่าปีนี้ ก็ได้
เปลี่ยนไปเยอะไหมใหญ่
เยอะครับรถคนละคันแล้ว ปีนี้เป็นรถคันขาวคันเก่าเลย
ครับ
ย้ายคันนู้นคือคันคันเดิมสีเทาปีที่แล้วที่เราเห็นอันนี้คันขาวที่สมัยก่อนเราถ่ายกัน ที่ว่ารถออกไปตอนนั้นมันเป็น เกียร์ชุดนี้ แต่ว่า มันมีปัญหา burn ไม่ได้แล้วก็วันนั้นที่มาบูตตัดต้องย้อนไปดูคลิปเก่าใช่ไหมแล้วก็เลิกไปจบเลิกไปแล้วก็คันนู้นก็เป็นเกียร์ power glide
อ่า
ตอนนี้ก็คือย้ายเครื่อง กลับมาใส่
ครับ
แล้วก็เกียร์เป็นของคันขาวอยู่แล้ว ก็เลยเป็นห้าเกียร์ลม ออโต้เหมือนเหมือนปีนู้นเลยหลายปีก่อนเลยแต่ว่าแก้ปัญหาเรื่องระบบเกียร์เรียบร้อยแล้วใช้ได้
แต่ทำไมถึงกลับมาใช้ body นี้
เพราะว่าผมจะใส่เกียร์ลมไง
อืม
ถ้าเกิดว่าผมใส่เกียร์ออโต้มันไม่ต้องตัดรถ มาใส่ได้เลยแต่ถ้าผมใส่เกียร์ลมปุ๊บผมต้องตัดรถแล้วถ้าผมตัดรถเสร็จปุ๊บ แล้ว อุปกรณ์ไม่ได้ถอดกระจกไม่ได้ถอดประตูไม่ได้ถอด มันก็ ไม่ประโยชน์ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยเอารถคันเนี่ยมาดูนี่ก็ได้ดูใกล้ๆ เราก็เลยเอารถคันที่เราตัดไปแล้วเนี่ยมา ก็ มันตัดไปแล้วเนาะแต่เห็นว่ามันตัดเยอะมากอ่ะมันก็ตัดแทบทิ้งอ่ะ เอางี้ดีกว่า
ช่วงนี้คือ
ก็หมดเลยทั้งหมดเลยล่ะถูกไหม แล้วก็ คือถ้าเกิดว่าเราจะเอาสู้เขาได้ ดี <laughs> นะครับนี่สู้เขาได้ดีเราต้องเบา
ครับ
เพราะคันนู้นทั้งกระจกทั้งโหแม่งครบแล้วถ้าเราถอดมาปุ๊บมันจะไม่เหลือของเลย ก็เลยกลายเป็นว่าเอาคันนี้ดีกว่าคิดตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าเอาคันนี้ดีกว่าเปลี่ยนคันเพราะว่าจะเริ่มต้นแล้วคันนู้นก็กลับเป็นรถแบบธรรมดาพื้นๆรถซิ่งรถอะไรไปว่าไป ก็เลยย้ายมาคันนี้แล้วก็ คันนี้เดิมมันก็ body มันก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามาทำ body ใหม่ข้างหลังจะเห็นว่าล้อเปลี่ยนพวกล้อเลยให้มันโตใหญ่ขึ้น ล้อหลังใหญ่ขึ้นเยอะมากลองดูได้อันนี้ก็สดๆเลยทำเมื่อสองเมื่อวันอาทิตย์สองวันก่อนเสร็จเลยเพราะว่า คือตอนแรกมันก็รออันหนึ่ง ไปลองแล้วแต่คิดว่าถ้าเราจะสู้เขาทีเดียวแบบ มีโอกาสชนะเราต้องเป็นล้อโตก็เลยใส่เป็นอันนี้ยางใหญ่ อ่าซึ่งยางเล็กกว่านี้เคยไปลองแล้วล่าสุดมาครั้งหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้วิ่งแปดสอง แบบเบาๆลองแบบออกรถอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็ กลับมาไล่ระบบ น้ำมันเครื่อง ไล่ระบบเบนซิน ก็เลยไหนไหนก็ไหนๆละมันมีเวลาแล้วก็ยางโตเลยทีเดียวเลยช่วงล่างอิสระแล้วก็เปลี่ยนเพลา เป็น เดิมมันก็เปลี่ยนเป็นเพลาฟอร์ดอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นฟอร์ดเล็กกว่านี้ย้ายไปจากคันนู้นแต่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าฟอร์ดเก้านิ้วคือเต็ม step เลย คือทนได้แน่นอน
อ๋อนี่
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดว่าเราใส่เฟืองท้ายเดิมอาจจะไม่รอด
ครับ
ออกแรงๆแต่อันเนี้ยคือรอดแน่อ่ารอดแน่
อือฮึ
ยางโตล้อโต เฟืองท้ายใหญ่
อือฮึ
อ่าก็คือมีโอกาสแล้วล่ะที่จะ วิ่งได้เร็วๆอะไรเงี้ยออกตัวดีๆ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ห้าเกียร์ล้มแล้ว
อือฮึ
ก็เหมือนปีก่อนนู้นเลยเหมือนกันเลยถ้าดูดีๆถ้าย้อนกลับไปดูก็คือเหมือนกันอันนู้นถังน้ำมันถังดักไออันนี้ชุดลมเกียร์ ก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมก็คือเหมือนเดิม
ครับ
น้ำหนักล่าสุดชั่งรถประมาณตันสองนิดๆคันดำกับตันสี่
อืม วิธีการเข้าของมันคือยังไงอาจารย์ยิงกดเอา
อ่าใช่ครับกดเอาครับแต่ว่ามัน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 ปกติคือกด กดปุ่มไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เป็นว่าง
อ่า
อ่าแล้วก็แต่อันเนี้ยก็คือใช้กล่องสั่ง
อ่า
เพราะตอนนี้ใช้กล่อง เอ เอ็ม จันตี้จัดการคือ ถ้าเกิดว่าเราให้คนเปลี่ยนเองขับแล้วเปลี่ยนความรู้สึกของคนน่ะเรานึกภาพเราใส่ชุดใส่หมวก พบกับเขาเรียกอะไรความกดดัน พลาดไม่ได้
อืม
ความรู้สึกของเราบางทีการเปลี่ยนเกียร์มันอาจจะไม่พอดีทุกรอบ
อ่า
เพราะนั้นก็เลยเอาเป็น ความเร็วจากเอาโทษทีเอาวัดรอบจากกล่องมาสั่ง พอรอบถึงก็เปลี่ยนเอง
อันนี้คือเกียร์ออโต้แล้วใช่ปะ
มัน ไอเนี้ยมันเป็นเกียร์ ลม
อืม
ที่เป็นหัวออโต้
อ่า
ก็คือเกียร์ออโต้ เดิมที่เราวิ่งสองเกียร์
อ่า
ต้องย้อนกลับไปดูคลิปแม่งวู้
อืม
ถูกปะหายไปประมาณสักสองวิสามวิกว่าจะชาร์จนู่นอะกลางทางนู่นอะถูกปะแต่อันเนี้ยออกก็ชาร์จเลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวคอยดูคลิปที่วันนั้นผมไปลองมา แล้วก็ห้าเกียร์มันทำให้เร็วขึ้น
อ่า
แต่เราเลือกสามารถเลือกได้จะเอาหนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์แล้วแต่เราเราก็เลือกเข้าชุดลมเองแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอะ ถามว่าทำไมต้องใช้อันนี้หนึ่งคือ เกียร์ power glide มันเป็นสองเกียร์มันห่างมากไม่มีทางไม่มีทางเร็วอะเร็วได้แค่นั้นละเต็มที่ละมันก็วิ่งแปดศูนย์ แปดศูนย์มาตลอดละ ถ้าเกิดว่าเป็นสามเกียร์ อาจจะวิ่งได้ครั้งสองครั้งหรือ ซึ่งไม่คุ้มแต่เนี้ยเกียร์ส่วนเกียร์ ออโต้ส่วนออโต้ไม่มีพัง ไม่มีทางพังแล้วกันใช้ได้ตลอดใช้ไปจนเครื่องพังเกียร์ไม่พังอ่ะ
ถ้าแต่คนขับก็คือไม่ต้องกด
ไม่ต้องทำอะไรครับก็
เหยียบคันเร่งอย่างเดียว
ก็เข้าไปเหยียบคันเร่ง กดทันเบรกเดี๋ยวกดทันเบรกเหยียบคันเร่งปล่อยทันเบรกแล้วก็จมคันเร่งยาวเลย ถึงเส้นเลย เป็นระบบออโต้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า จริงๆเขาก็ใช้กันนะแต่ว่ามันอยู่ที่คนชอบไง อ่าเพราะว่าแบบนี้มันจะเสถียรกว่าแต่มันจะมีปัญหาอย่างเช่นสมมติว่ารอบมันฟาดฟรีทิ้งมันได้เปลี่ยนเองเลยอันนี้เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าออกไปธรรมดา smooth จบดีกว่าอ่ามันค่อนข้างจะมั่นมั่นมั่นคงกว่าหรือแต่ถ้าเกิดว่าวัดรอบมีปัญหา มันก็เปลี่ยนเองเลย
อ่าอ่า
อ่าหรือไม่ถึงอะไรเงี้ยก็ว่าไปถูกป่ะถ้ามันสะดุดอะไรเงี้ยสมมติสะดุดปั้งปุ๊บก็เปลี่ยนเองอันนี้ก็คือปัญหา แต่ว่ามันก็สามารถกดเองก็ได้หรือเปลี่ยนเองก็ได้คือถ้ากดก่อนจะไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่า กล่องสั่งก่อน ก็คือสั่งเลยว่ากันเถอะครับ เทอร์โบก็เป็นตัวตัวใหญ่แล้ว
เรากลับไปใช้เทอร์โบเมื่อ
Pro Mod
อืม
ใช่ครับ ประมาณ สองพันสองร้อย แรงม้าทำได้ แต่ว่าอันนี้คือเทอร์โบทำได้
ครับ
เราจะมีอาจจะสักพันเจ็ดพันแปดอะไรประมาณนี้ละผมว่านะ อยู่ที่ boost ละ
ครับ
ถ้า boost เยอะมากๆก็อาจจะได้
ครับ
สองพันอะไรเงี้ย เครื่องก็เป็นสามพันสองเหมือนเดิมครับ คือเครื่องตัวนี้ผมจะทำมาแบบเนี้ยมาหลายปีแล้วแบบนี้เลย อ่า ก็คือสามพันสองแล้วก็ฝาบนก็ไม่ได้มีอะไรก็คือเหมือนของเดิมเนาะ ก็เพิ่มมาก็เป็นย้ายปกติเดิมปั๊มเบนซินอยู่ตรงนี้ตรงแคมใช่ไหมมันอาจจะยากทำงานยาก
ครับ
แล้วก็ไม่โล่งก็เลยย้ายลงล่าง ซึ่งอยู่ข้างล่างจะดีกว่าเพราะมันจะดูดในระดับที่ต่ำกว่าไงจากถัง อยู่ข้างบนบางทีมันดูดไม่ขึ้น มันก็มีปัญหาแบบตอนนั้นที่ว่าลมมันสะอึก
อ่า
ใช่ไหมก็ตัดไปอันนี้จบละแก้ปัญหาจบ ปั๊มมันเครื่องก็เป็นระบบอ่า wet sump ดูดมาแก้อ่างใหม่
ครับ
แล้วก็อ่าจริงๆแล้วปีนี้อาจจะไฮไลท์จะอยู่ที่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง billet ที่ประกอบไปแล้วเนี่ยอันนี้สั่งไปจากออสเตรเลีย ตัวนี้
ในรังในรัง
อ่าตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นไฮไลท์ก็คือเดี๋ยวใส่อันนี้ลองก่อนแล้วก็จะ qualify ก็เป็นเครื่อง billet แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ถามว่า billet ดีไงมันก็คือเครื่องมัน อาร์ บี สามสิบอะครับมันแตกง่าย บล็อกมันแตก
ครับ
boost เยอะๆเนี่ยมันก็ boost ได้นะสี่บาร์ห้าบาร์อะไรเงี้ยแต่มันอาจจะทีเดียวสองทีก็คือแตกเลย
ครับ
พอแตกแล้วอุปกรณ์อย่างอื่นมันเสียมันพวกข้อเหวี่ยงก้านเกินเลยมันเละหมดเลยอะเพราะฉะนั้นอะถ้าเกิดเรายังทุลังดันทุลังใช้บล็อกเดิมอยู่แล้วเราจะ boost เยอะยังไงก็พังก็เลยสั่งเป็นบล็อกอลูมิเนียมมาซึ่งเขาก็ใช้กันทั่วโลกแหละมันมีทั้ง สอง เจ ทั้ง อาร์ บี ทั้งอ่า Honda ก็มีใช่ไหมครับอันนี้เป็น อาร์ บี สามพันสองเหมือนกัน stroker เหมือนกันนี่ก็สั่ง stroker ใหม่ที่ทนกว่าเดิม stroker ก็ทนได้ประมาณสัก สองพัน กว่าแรงม้าแล้วก็ประกอบไปแล้วเมื่อวานเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้จะปิดฝาเดี๋ยววันนี้ถ้าลองนี้เสร็จปุ๊บก็จะยกเปลี่ยนเครื่องเลยเพื่อไปลองเลยคือนอกจากสิ่งที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนอย่าง J มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
อ่า
เสื้อเดิม พันแปด พันเก้า มันก็มีคนทำได้
อ่า
อาจจะไม่พังในทีเดียวแต่ว่า อาร์ บี เนี่ยมันพังแน่นอนเพราะว่า structure ของเสื้อมันมันไม่ทนอยู่แล้ว
ครับ
มันคือน็อตที่มันแบบความยาวความอะไรเงี้ยมันไม่ต่างมันมันมันเล็กกว่ากันด้วยแล้วก็สิ่งที่ตามมาของบล็อก billet ก็คือน็อตฝามันใหญ่
อืม
พอน็อตฝามันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานอ่าเขาเรียกอะไรพอใส่น็อตใช่ไหมครับขันตึงๆมากเนี่ยมันก็จะแข็งแรงกว่า
ครับ
โอกาสที่ฝาเปิดยากกว่า boost เยอะถูกไหมส่วนประกับ main เนี่ยปกติจะมีสองตัวนี้จะเป็นสี่ตัวเรียงเลยอ่าเดี๋ยวหมุนพี่หนุ่ยหมุนให้หน่อยได้ไหมครับอันนี้เป็นด้านบนเขาจะเป็น billet เสื้อเป็นอลูมิเนียมกัดตัวนี้เป็นปลอกปลอกสูบก็คือเสื้อ billet ก็ดีอย่างหนึ่งพังอะไรก็เปลี่ยนนั้นยกเว้นแม่งตีเสื้อ
อ่า
ก็คือสมมติปลอกซุดปลอกหลวมเปลี่ยนปลอก
อ๋อ
อ่าถูกไหมปลอกลูกปลอกหลวมเป็นปลอกใช่ไหมแต่ถ้าตีเสื้อก็เชื่อมเสื้อเหมือนฝรั่ง
ครับ
แล้วด้านล่างเนี่ยพอพี่หน่อยตรงนี้นะครับเนี่ยพอกันนะครับนี่จะเห็นว่ามันเป็นน็อตเมสี่ตัวเลย
อืม
ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ปกติเนี่ยเสื้อกับตัวนี้อยู่ด้วยกันแล้วประกับเข้าไปวาง
ครับ
แต่เนี้ยทั้งชุดเลยยึดทั้งเสื้อเลยทำให้แบบเนี้ยโอกาสที่ข้อจะคดอะไรยากกว่าอ่าแล้วก็มันหมุนรอบสูงได้ค่อนข้างเสถียรกว่า
อืม
ที่ถูกไหมเหมือนกับปลายปล่อยกับปลายล็อกถูกไหมแบบเนี้ยครับอ่าแล้วก็เนี่ยน็อตตัวมันเริ่มเลยคราวนี้น็อต main กับน็อตฝา อันเนี้ยน็อต main เนี่ยก็คือใหญ่
อืม
น็อตฝาเนี่ยแม่งใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก อันนี้อันนี้คือน็อตฝาเดิม น็อตฝาไซส์เดิมเออใช้คำนี้ จะเห็นว่า แค่ไซส์น็อตมันก็ไม่เหมือนกันละ
อืมอันนี้คือของเดิม
อันนี้คือเดิม อาร์ บี สามสิบ
ครับ
ซิ่ง อันนี้คือน็อตใหม่จะเห็นว่ามันอย่างลึกไปมากเลย
อืม
ใช่ไหมกำลังเวลาที่มันจะถอนนะครับเนี่ยเห็นเกลียวเนี่ย
ครับ อ่า
แค่ขันเกลียวก็รู้แล้วว่าว่ามันฝังไม่ได้ขนาดนี้กับฝังแค่เนี้ย
อืม
แล้วก็ดูขนาดน็อต อันนี้คือสิ่งที่ อาจจะมองว่า เสื้อ billet ทำไมต้องซื้อเนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องการอ่ามันคือมันทนกว่าว่างั้นเถอะโอกาสที่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเจเงี้ยมันทนได้มันก็โอเคแต่ อาร์ บี มันทนไม่ได้อะมันเป็นไฟบังคับอยู่แล้วที่ต้องซื้ออยู่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าน็อตเนี่ยสีสันตอนนี้เขาให้มากระบอกเลยซื้อมาเลย
อ๋อก็มาพร้อมชุด
เขาให้มาเลยครับใช่
ต่างจากที่ซื้อที่เราขึ้นแบบ billet ในไทยไหมครับ
เหมือนกันไม่ต่างกัน
แต่แต่อย่างนั้นก็จะไม่มีน็อตพวกนี้มาให้
ก็ก็ต้องไปเบิกเองไง
อ่า
ก็ต้องไปซื้อไงก็คือถามว่าจะทำ
และการดีไซน์ก็คงไม่ได้ดีไซน์ให้มัน
เขาก็ซื้อน็อตแบบนี้มาใส่เหมือนกันพวกนี้เป็นน็อต วี แปด แล้ว
อ่า
ก็คือน็อต วี แปด เอามาใส่ในเสื้อแบบนี้เพราะฉะนั้นอะเสื้อเดิมของเราอะจะเอาน็อตนี้ไปใส่ใส่ไม่ได้เพราะมันรูมันเล็ก
อืม
แล้วเราไม่มีใส่ใส่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถจะคว้านลงไปอีกเพราะมันมีรูน้ำไง
อืม
แต่อันนี้มันเป็นเสื้อตันไง
อ่า
เนื้อที่มันจะเยอะกว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นความแข็งแรงจะเยอะกว่าคราวนี้เสื้อ billet มันมีทั้งเสื้อมีแบบมีน้ำกับตัน
ครับ
มีน้ำมันก็อาจจะทนน้อยกว่าตัน
ครับ
การทำงานมันก็จะยากกว่าแต่พอตันปุ๊บมันก็ง่ายใช่ไหมมันก็หม้อน้ำไม่ต้องมี
อืม
แล้วก็ความแข็งแรงมันค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่คนน่ะไม่เคยรู้ ผมก็ยังไม่เคยบอกใคร แล้วผมเป็นขับสอง
อ่า
ถอดเพลาทิ้งไปแล้ว ตั้งแต่วันก่อนแล้วที่ลอง เนี่ยเป็นโช้คเพิ่งสั่งมาเป็นโช้คแดกอย่างดี
อืม
อันนี้คือดีมาก ถามว่าดียังไงก็คือมันสามารถปรับได้บัม rebound อย่างมากแบบปรับแล้วเห็นรู้สึกเลย
อืม
ไม่ใช่ปรับพวกแบบโช้คห่วยๆอ่ะอันนี้คือโช้คดีเลย สปริงจะเล็ก แต่เอาอยู่ปกติจะใส่ประมาณสักอย่างน้อยก็มีหกแปดสิบ
อืม
เค ถูกไหมอันนี้ประมาณ สาม เค เอง อ่าแล้วก็ เป็น billet อย่างดีด้านหลังก็เป็นแบบเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน ปีที่แล้วก็ใช้แบบนี้แต่ว่ามันเป็นโช้คแบบ จี ที อาร์ มันจะเป็นคอม้าซึ่งตรงเนี้ยทำให้น้ำหนัก หายไปเยอะ transfer ไม่มี
อืม
เต้นหน้าไม่มีเพลาไม่มีหายไป ผมว่าประมาณร่วมสองร้อยโลอ่ะ เพราะมันหนักมากนะพวกเนี้ยใช่ไหมแล้วก็อ่างน้ำมันอ่างเครื่องก็เป็นอ่างอ่างเหล็กโง่ละไม่ได้เป็นอ่างแบบอลูมิเนียมละก็น้ำหนักสมัยก่อนรถประมาณตันสี่ ตันสามไปปลายตันสี่ปัจจุบันก็ประมาณตันสอง ประมาณร้อยกว่าโลอ่ะมีแน่นอนร้อยกว่าโลสองร้อยโล เครื่องไม่มีอะไรทุกอย่างดีหมดปกติดีเหมือนเดิม ก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์บูนไม่เยอะก็พันห้าพันหกผมว่าเมืองไทยอ่ะ ขับสี่กับขับสองไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
ขับสี่เนี่ย การทำงานมันยากครับอีก ไหนจะกว่าจะ burn ต้องเปิดขับสี่พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยใช่ไหมเวลาเราวิ่งไปกลางทางเนี่ยถ้าเราไม่ปลด รถมันจะฉกเยอะ
อืม
อ่าจะเห็น อาร์ สามห้าก็เป็น เป็นทุกคันอาร์ขับสี่คือมันฉกไง
อ๋อคือกลางทางเขาต้องปลด
ต้องปลดคนถ้าไม่ปลดตายเลย ถามว่าขับคนเรารู้สึกว่าขับสี่มันเสถียรมันมันคงที่กว่าขับสองไม่จริง มันจริงครึ่งนึงอะ
อืม
ถ้าถนนมันเรียบโอเค คุณลองนึกภาพคุณใส่ล้อใหญ่ๆแล้วคุณวิ่งเข้าไหลทางมันดึงปะล่ะมันเป็นอาการนั้นอะ เพราะว่าล้อมันโตใช่ไหมพอมันเจอแบบถนนที่มันไม่เรียบมากมันก็จะดึงไปตามลักษณะของพื้นผิวถูกไหมคราวนี้ รถเมืองนอกครับส่วนใหญ่ track มันจะเหนียวมาก ขับสี่ทำงานเมื่อขับหลังฟรี เพราะฉะนั้นอะรถมันไม่ฟรีมันก็เลยไม่ทำงานไงมันก็ไม่ค่อยเลี้ยวไง นึกภาพออกไหมแต่ track ไทยอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหนียวขนาดนั้นแล้ว track อ่ะมันอาจจะมีช่วง bump อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเลี้ยวสังเกตในรถมันจะวิ่งซ้ายขวาอย่างเงี้ยทุกคัน ไม่ว่าจะเป็น อาร์ สามห้า ก็เหอะเพราะ อาร์ สามห้า เขาก็ดีไซน์ว่าถ้าหลังล้อหลังฟรีล้อหน้าทำ พอล้อหลังฟรีล้อหน้าทำแม่งล้อหน้าฟรีตลอดทางเลยสังเกตไปดูดีล้อหน้าฟรีตลอดทางเลยเพราะว่ามันทำยังไงหลังมันก็จับมากไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นน่ะ แต่ละ track แต่ละประเทศมันก็ต่างกันเราก็ต้องทำให้มันอยู่ใน รูปแบบที่เราได้เปรียบที่สุดเพราะฉะนั้นขับสองอ่ะผมว่าได้เปรียบกว่า คือเวลามันไม่ต่างกันแล้วก็การทำงานมัน น้อยกว่าที่สำคัญคือน้ำหนักมันลดไปร้อยกว่าโลไง เออผมว่าจุดเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทดแทนซึ่งรถขับสองเนี่ยตอนนี้ล่าสุดออกรถใช่ไหมครับ หนึ่งจุดสาม กว่าขับสี่ก็ หนึ่งจุดสาม กว่าดีที่สุด หนึ่งจุดสองห้า ตอนยางยี่สิบหกซึ่ง ถามว่าแตกต่างไหมไม่แตกต่างแต่เวลาวิ่งออกไปแล้วเนี่ยมันตรงเดี๋ยวจะลองดูวิดีโอเพราะเวลาที่พี่ test มาก็คือตรงไม่ปกติไม่มีปัญหาเลยเลยเข้าเส้นสองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบเหมือนเดิมแล้วสองล้อความเร็วปลายมันดีขึ้น load มันน้อยลง อ่าก็อันนี้ก็คือจุดที่ เปลี่ยนมาแล้วก็การใส่ห้าเกียร์มันออกรถได้ง่ายขึ้นมันไม่ต้องรอแบบโอ้จน boost มาแน่นค่อยออกมันแป๊บเดียวออกได้เลยเพราะมันมีเกียร์มาช่วย ตั้งสามเกียร์อ่าง่ายๆเนาะ แล้วก็
คือแนวโน้มซ้อมแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น
เอาปกติสบาย ก็ดีเลยล่ะเอาสบาย
เวลาเท่าไหร่แล้วอาจารย์
หาวันนั้นนี่ แปดจุดสอง ครับอ่าแต่ว่าคือไม่ได้ออกแรงก็คือออกธรรมดาวิ่งไปเลยแล้วก็เป็นยางอีกชุดหนึ่งเป็นยางยี่สิบเก้าครึ่ง สิบจุดห้า ดับเบิลยู ซึ่งเป็นยางเล็กกว่านี้ มันก็ออกโคทูได้ดีอ่ะซึ่งขับขับสี่มันก็วิ่งเท่านี้แหละถามว่าถ้าเราหกโคทูเท่ากันสองร้อยเมตรเท่ากัน สองร้อยยังไงก็ต้องดีกว่าที่เราจะไปแบกน้ำหนักอันนี้คือความคิดของผมนะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะโอเค เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรามีระบบ traction control ของกล่อง
ครับ
มันจะคอยจับถ้าเกิดว่าล้อหน้าหมุน ช้ากว่าล้อหลังสมมติว่าล้อหลังฟรีก็คือความเร็วล้อหลังขึ้นเยอะกว่าล้อหน้ามันก็จะตัดการทำงานแบบเบาๆ เหมือนรถ Supra ของเฟิร์สอะไรแบบเนี้ยมันซึ่งจริงๆแล้ว ผมมองว่ารถเฟิร์สอะเป็นรถเกียร์คาร์ดปีที่แล้วใช่ไหม มันออกรถดีกว่ารถผมอะ
อ่า
ขับสี่อะแล้วผมจะไปใส่ขับสี่ทำไม ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมก็ปลดดีกว่าผมก็เลยแก้ไขด้วยการเปลี่ยนยางใหญ่ขึ้นแล้วก็เนี่ยผมเฟิร์มก็ทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเฟืองท้ายเพลาหลังให้มันแข็งแรงขึ้น ชุดหน้ามันก็ไม่มี load แล้วเพราะไม่ได้ขับแล้วก็เลยเป็นชุดหลังอย่างเดียว คราวนี้ก็ ถ้า track ดีจะเวลาจะยิ่งลงดีอ่าแค่นั้นเอง แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวก็คือเพลาขาดเฟืองท้ายขาดแค่นั้นเองซึ่งเราก็น่าจะอยู่ได้ระดับหนึ่งเลยล่ะดีๆเลยล่ะอ่าซึ่งยางแบบนี้มันทำอะไรมันพังพังไม่ได้อ่า
อันนี้คือเหตุผลที่เปลี่ยนเพลามาให้มันแข็งแรงขึ้น
ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าเราเปลี่ยนยางใหญ่ขึ้นแล้วก็เฟืองท้ายเนี่ยเขาเรียกฟอร์ดเก้านิ้วฟอร์ดเก้านิ้วก็อยู่ในพวกแบบรถหน้ายาว funny car อันนี้คือเฟืองท้ายแบบเดียวกันทั้งหมดเลยอ่ามันคือพวกฟอร์ดเก้านิ้วเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นวัสดุแข็ง street strip แข็งแล้วก็แบบเต็มที่อย่างเงี้ยแล้วเป็นสปูนสปูนพุ่งซึ่งอะไหล่เยอะมาก อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ขับสี่ไม่ได้เพราะขับสี่มันบังคับเฟืองท้ายหน้าหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยยากมากเวลาการทำเลย เราจะใส่ล้อหลังโตล้อหน้าเล็กก็ไม่ได้ เราจะใส่ล้อเราต้องใส่ล้อให้เท่ากันเฟืองท้ายต้องเท่ากันแล้วเฟืองท้าย Skyline มันมีอยู่สองเบอร์มีแค่ สี่จุดหนึ่ง กับ สาม สี่จุดสามเจ็ดห้า ถ้า สี่จุดหนึ่ง เนี่ยใส่ยางยี่สิบหกนะครับเข้าเส้นไม่ถึงสามร้อย สี่จุดสามเจ็ดห้า ก็ไม่ถึงสามร้อยอยู่ดีถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขยับยางขึ้นไปยางยี่สิบแปด สี่จุดหนึ่งโอ้ยิ่งหนักเลยคราวนี้ยากหนักเลย เป็นไปไม่ได้เลยในการที่จะทำความเร็วปลายให้ได้เพราะว่ามันบังคับอยู่แล้ว โดยรวมก็จีนี้แล้วตอนนี้มันก็เหมือน Cefiro วางเครื่องแหละอ่าเหมือน Cefiro วางเครื่องแหละแต่ว่าอาจจะ body รูปร่างไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแต่ช่วงล่างโดยรวมมันก็เป็น Cefiro นั่นแหละ เราเอาแบบว่าไม่เข้าข้างตัวเองอะผมว่า เจ็ดจุดห้า มันก็น่าจะวิ่งได้อยู่แล้วนะ ถูกไหมจากจากระบบนะแต่ว่ามันจะวิ่งจริงได้หรือเปล่าแค่นั้นละอ่า
ณวันนี้โปรซิเขา เร็วสุดนะ
คือโจทย์เรามัน เจ็ดจุดห้า อยู่แล้วเพราะว่า อาร์ สามสิบห้า เจ็ดจุดห้า ปีที่แล้วปีนี้เขาวิ่งไปแล้ว เจ็ดจุดห้า
เราทำได้แบบ
เขาทำไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เจ็ดจุดห้าเออได้แล้วซึ่ง
ง่ายๆด้วย
อย่างน้อยๆเนี่ย เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เขาต้องได้แหละ ขนาดเขาเทคยังได้เลยถูกปะล่ะมันถึงต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะถ้าเกิดว่าเราวิ่งแบบเดิม เราไม่มีทางถึง เจ็ดจุดห้า เราจะวิ่งได้ เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด แล้วทำไปเพื่ออะไรถูกไหมจะทำไปเพื่ออะไรถูกปะล่ะเออในเมื่อเราจะแข่งแล้วเราก็ต้องเอาที่เรา จุดที่เราได้เปรียบอ่าไม่ใช่ว่าเราจะมาเสียเปรียบเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยขยายอย่างที่เห็นแล้วครับรถเบาขึ้นยางใหญ่ขึ้นระบบดีขึ้นบูทเยอะขึ้นเครื่องแรงขึ้น คราวนี้ก็อยู่ที่โอกาสแล้วใช้คำนี้ดีกว่า ถูกปะอยู่ที่โอกาสแล้ว หน้า track ไม่มีน้ำมัน track ไม่ปิดฝนไม่ตก ไม่ลื่นอะไรแบบนี้อันนี้คือโอกาสแล้ว แต่อย่าลืมว่าคือทุกอย่างครับมันเกิดขึ้นได้หมดแหละล้อกลมๆเนาะถูกไหม ใช่ไหมล่ะเอาเจ็ดเอาสมมติว่าเขาวิ่ง เจ็ดจุดห้า หน้าหน้า track เขามีน้ำมันเครื่องก็จบแล้วอะมันก็ลื่นแล้วก็จบแล้วถูกปะล่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงแล้วก็ อนาคตผมอาจจะกลับมาใส่ขับสี่แต่เซ็ตให้ล้อหน้าหมุนเล็กๆเออซึ่งมันไม่มีเวลาแล้วล่ะก็เอาสองล้อก่อน ก็ฝากเชียร์หน่อยครับก็พยายามเต็มที่เสียตังค์ไปเยอะมากปีนี้บอกเลย มหาศาลมากกว่าทุกปีที่เคยทำมา ก็อยากจะให้มันวิ่งได้นะครับแล้วก็ถ้ามีคนถามว่าทำไปเพื่ออะไรก็ผมเห็นคนเขาเชียร์ผมเลยทำยังไงฝากติดตามแล้วกันเนาะมี Facebook มีเพจใช่ไหม แล้วก็มีคลิปอะไรเงี้ยผมถ่ายทำอะไรผมก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยผมก็ฝากดูนะ
นี่ขายเสื้อด้วยนะ
อ่าชอบอะไรก็ทักมามีเสื้อขายในเพจทักมาได้นะครับก็ สนับสนุนไม่ต้องทำอะไรนอกจากเชียร์พอเออเป็นกำลังใจก็พอ นะครับก็ขอบคุณมากๆ